ครับผมแล้วก็กลับมาพบบทนี้นะครับ เรื่องของแบรนด์อยู่นะครับ ก็ลงไปที่ Product Brand นะครับ แบรนด์สินค้าที่คุณนะครับจะต้องขายสินค้าใช่ไหมครับ และจะขายสินค้ายังไงให้เป็นที่น่าจดจำและองค์ประกอบอะไรที่สำคัญ เรามาดูนะครับว่า Product Brand มีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญ Product นะครับ องค์ประกอบที่สำคัญเลยนะครับ สิ่งแรก ภาพลักษณ์ครับ สินค้าของคุณนะครับ องค์ประกอบที่สำคัญเลยคือภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ที่คุณจะให้ลูกค้าครับเข้าไปหยิบเนี่ย คุณต้องให้รู้เลยว่านี่คือ product ของคุณ คุณกำลังทำ product ครับ สีอะไร คุณภาพยังไงนะครับ หรือนะครับ คุณจะต้องให้รู้เลยว่าอันเนี้ยมันคือสินค้าของคุณ เช่น สินค้าของคุณครับ ขายให้กลุ่มคนระดับสูงนะครับ ก็คือมันจะต้องดูพรีเมียม อาจจะเป็นสีดำ เป็นสีทอง เป็นสีที่ทำให้มันดูมี value มากยิ่งขึ้น หรือมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น ถ้าเป็นระดับกลางก็จะ soft ๆลงมาหน่อย ถ้าเป็นระดับล่างก็เป็นคนที่มีการใช้จ่ายที่ไม่เยอะมาก คุณภาพสินค้าก็จะต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นครับ ภาพลักษณ์ของคุณ แบรนด์ของคุณ product ของคุณ คือแบบไหนครับ คุณกำลังจะทำ product นี้ให้กับกลุ่มลูกค้าแบบไหนนะครับ ลองไปดูนะ ลองคิดดูว่า เฮ้ย ฉันอยากจะขายให้คนกลุ่มกลางหรือกลุ่มบนนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับ ถ้าคุณจะทำ product ให้กับคนกลุ่มบน และคุณทำภาพลักษณ์ให้คนกลุ่มล่าง คนกลุ่มบนก็จะไม่มาซื้อ แต่ถ้าคุณกำลังจะขายให้คนกลุ่มล่าง แต่คุณทำภาพลักษณ์ให้กับคนกลุ่มบน มันดูแพงเกินไปนะครับ คนกลุ่มล่างก็จะไม่ซื้อ ดังนั้นครับ ออกแบบภาพลักษณ์ของคุณให้ดี อันที่สองครับ คุณภาพนะครับ product ของเรานะครับ เราจะต้องทำให้เขาเห็นเลยนะว่ามันมีคุณภาพขนาดไหนนะครับ โดยที่คุณจะต้องพอภาพลักษณ์เสร็จ คุณจะต้องให้เขาเห็นเลยว่า คุณภาพของสินค้าของคุณเนี่ยมันดีขนาดไหน และมีการการันตีหรือการยอมรับจากสถาบันอะไรบ้าง อย.หรือจากต่างประเทศนะครับ มีงานวิจัยอะไรรองรับบ้าง เพื่ออะไรครับ มีคุณภาพแล้วยังมีความน่าเชื่อถืออีก จะทำให้สินค้าของคุณครับ มีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น อันที่สามครับ ฟึบนี่นะครับ ประโยชน์ สินค้าของคุณครับ มีประโยชน์ยังไงกับ ลูกค้าของคุณบ้าง ผู้บริโภคทำไมต้องซื้อสินค้าของคุณครับ ประโยชน์ที่มันชัดๆคืออะไร ถ้าสมมุติว่าคุณไม่สามารถที่จะไปช่วยเหลือเขาได้ และไม่บอกประโยชน์โอ้โหบอกมาหมดเลยภาพลักษณ์สวย คุณภาพดีน่าเชื่อถือ แต่ ไม่ได้ใส่ประโยชน์ของเขานะฮะ ไม่ได้ใส่ประโยชน์ไปให้กับสินค้าของคุณนะครับ จะทำให้ สินค้าของคุณนั้น ลดลงทันทีนะครับ ดังนั้นนะครับ เอา สาม องค์ประกอบนี้ครับ ไปใช้กับสินค้าของคุณนะครับ ของไม้นะครับ สินค้าอย่างที่บอกครับคือ Black Swan High Serum ภาพลักษณ์เนี่ยเป็นสีดำนะครับ หงทองก็คือเป็นสีทองนะครับ ภาพลักษณ์ก็จะเป็นระดับกลางถึงบนนะครับ และคุณภาพบอกเลยว่ามีอย.นะครับ แล้วก็มีแพทย์แผนไทยนะครับ โรงงานที่ได้รับการยอมรับ นะครับ อันสุดท้ายประโยชน์ช่วยเหลือนะครับ คนที่ผมร่วงนะครับ และก็ผมบาง เพราะว่าคนเราส่วนใหญ่ผมร่วงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นครับไฮเซรั่มตัวนี้ก็จะไปช่วยบำรุง และพอประโยชน์คุณภาพได้ผลภาพลักษณ์ชัดเจนครับ จะทำให้ลูกค้าครับ กลับมาซื้อเพิ่มต่อ และก็บอกต่อให้กับเพื่อนของเขาด้วย นั่นก็คือ product นะครับที่คุณจะสามารถเอาสามองค์ประกอบนี้ไปใช้ได้นะครับ และมาพบกับบทต่อไปครับ